สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel จะพาบอนอีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่ทางใต้มีเยอะมากเลยนะคะ ก็จะคล้ายๆบอนกระดานหรือว่าบอนกระดาษนะคะ แต่ว่าของเราสายพันธุ์สีเขียวนะคะ ไม่ได้ด่างนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ คือถ้าเขามีต้นใหญ่ค่ะเพื่อนๆเขาจะสูงใหญ่มากเลยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆประมาณ2 เมตรได้เลยนะคะ ถ้าบอนกระดานนะคะเขาก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยนะคะ ลายเขาใบเขาก็จะเป็นลักษณะนี้ก็มีลายก็มีความสวยงามนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม นี่เห็นไหมคะ ดูความสวยงามของลายใบเขานะคะ อันนี้เป็นบอนกระดานนะคะ หรือว่าบอนกระดาษที่เขาเรียกกันนะคะ นี่ใบนี้ใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะฟู สูงเลยนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำบอนหนังช้างค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้เขาเรียกว่าบอนหนังช้างนะคะ รูปใบอะค่ะเขาก็จะแบบหูเขาจะยาวค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ หูเขาจะยาวแล้วก็ลายใบเขาก็จะมีความเป็นลายใบอยู่ในตัวเขานะคะ เราก็เอามาปลูกแซมประดับ อันนี้ก็เป็นบอนกระดานบอนหรือว่าบอนกระดาษนะคะ เห็นไหมคะ ความเป็นรูปลักษณ์ของใบเขาก็ไม่เหมือนกัน อันนี้เขาจะแบบออกกลมๆเป็นรูปหัวใจป้อมๆนะคะ เนี่ยนะคะ เหมือนรูปหัวใจเห็นไหมคะ พอเขาโตแล้วเขาก็จะเป็นลักษณะนี้ ส่วนบอนหูช้าง เอ้ยขอโทษค่ะ บอนหนังช้างนะคะ เขาจะมีความหนาค่ะเพื่อนๆ เขาจะมีความหนา แล้วก็เขาจะมีลายนะคะ เราคิดว่าในความรู้สึกของเราอะนะคะ ลายมันน่าจะอาจจะเหมือนหนังช้าง เขาก็เลยเรียกว่าบอนหนังช้างนะคะ พวกนี้ก็ราคาไม่แพงค่ะ เราสั่งมาเป็นหัวจาก ที่เขาไลฟ์สดนะคะ จากทางใต้นะคะ หัวหนึ่งก็ไม่ได้แพงมากนะคะ เราก็เอามาปลูกในโซนที่เราต้องการให้มันเป็น โซนของ โซนที่มันร่มครึ้มอะนะคะ เราก็ไม่ได้ปลูกไม้ใหญ่ แต่ว่าเราปลูกเป็นบอนแทนนะคะ สำหรับคนที่มีพื้นที่ไม่เยอะนะคะ เพื่อนๆ บอนเนี่ยค่ะเขาก็จะแบบเจริญเติบโตง่ายนะคะ ชอบน้ำนะคะ ไม่งอแงค่ะเนี่ยค่ะ เราก็ปลูกเขาไว้ในโซนนี้เห็นไหมคะเพื่อนๆโซนนี้ก็จะเป็นโซนแบบว่าที่แบบว่าเป็นที่ชื้นแฉะเนาะเนี่ยนะคะ เป็นที่ใต้ร่มไม้ค่ะ วันนี้ก็มีนา Channel ก็พาบอนหนังช้างนะคะ มาให้เพื่อนๆดูนะคะ ความสวยงามแล้วก็ดูใบเขานะคะนี่นะคะ นี่ ใบใหญ่นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าอันนี้คือเราเพิ่งปลูกไม่นานนะคะ ก็ใบเท่า3ฝ่ามือเราได้ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่ถึงบอนกระดานหรือว่าบอนกระดาษนะคะ แต่ว่าจะให้ดู ความเป็นใบเขาอะเรารู้สึกว่ามันก็จะแบบมีหูยาวๆ ก็จะคล้ายๆกับอะไรนะ พญาจงอางเนาะแต่ว่าแบบลายใบเขาจะแบบว่า เนี่ยค่ะเขาก็จะมีเส้นลายใบที่แบบ เข้มขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ คือถ้าเปรียบเหมือนเส้นเลือดคนนะคะ ก็แบบเส้นปูดๆขึ้นมาเลยอะค่ะเนี่ยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เส้นเขาก็จะปูดขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วก็ เห็นไหมคะลายใบชัดเจน แต่ถ้าเป็น บอนกระดานหรือบอนกระดาษอะเส้นเขา จะลึกลงไปค่ะ เขาจะมาปูดข้างหลังใบค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ หลังใบเขาถึงจะมาปูด นี่นะคะ อันนี้ เรียบลื่นนะคะ แต่ว่าเขาโตเราก็สวยนะคะเพื่อนๆเป็นสีเขียวเลยนะคะ ชอบน้ำนะคะ ค่ะวันนี้มีนา Channel ลากันไปก่อนนะคะ เพื่อนๆคุยยาวเลยนี่นะคะ กับบอนหนังช้างค่ะปลูกง่ายนะคะ ตายยากนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ เป็นความสีเขียวแล้วก็มีลายสดใสให้เราด้วยค่ะเพื่อนๆวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ